ไอ้บอลเนย คิดได้นอ ให้ไล่กูออกจากพวกเราชาว 1/9
สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเฟซบุ๊กครับคือผมได้อัดคลิปเข้าไปแล้วมีกระแสคอมเมนต์บอกว่าให้อัดคลิปที่2ฮะจัดไปฮับไอ้บอเอ๋ยคิดได้นอให้ไล่กรูออกจากพวกเราชาว1/9อะก็เพราะเรื่องกระโหลกกระลาแค่นี้เองเหรอทำไมอาหาไอ้บอลบอกกรูหน่อยดิทำไมต้องไล่กรูออกด้วยเพราะเรื่องกระโหลดกระลาแค่นี้เองเฮรอฮืออยู่ ถ้าไม่เอากรูเข้าพวกเราชาว1/9เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่ ฮ่าฮ่า ทำเพื่อความบันเทิงอย่าดราม่านะครับ ลองเอาไปเล่นดูครับ กูเกิ้ลแปลภาษา แกเร็ดแกเร็ด